แน่นอนนะคะ 4 เมนูสุดพิเศษ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยนะคะ เป็น 4 สุดยอดร้านในบ้านเราแล้วนะคะยังต้องบอกว่ารังสรรค์เมนูพิเศษสำหรับงาน House of Walker โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Jasper นะคะ Louvre by Muse นะคะ High and C แล้วก็ Perfume นั่นเองค่ะ
อ่ะก่อนอื่นผมให้แต่ละท่านเนี่ยได้พูดถึงแรงบันดาลใจแล้วก็ที่มาที่ไปของการทำเมนูให้กับทาง House of Walker ก่อนแล้วกันครับ
อาหารที่เราออกมาเนี่ยมีอยู่3จานที่น่าทึ่งน่าสนใจมากนะ เราก็จะมีอาหารที่ ตอบสนองมิติหลายๆอย่าง
ทาง Vesper เนี่ยเราได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ food กับ cocktail pairing อยู่แล้วตลอดเวลานะครับ
เราจะชอบทดลองอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นสำหรับงานนี้เราก็ได้ดีไซน์ค็อกเทลแล้วก็อาหารพิเศษ ซึ่งคิดว่าเล่นกับ character กับความเป็น 4D multi-sensory ของตัวงาน House of Walker งานนี้ขึ้นมานะครับ
ตัวอาหารหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นรีซอตโต้กับเนื้อสันในแล้วก็เสิร์ฟกับซอสไวน์แดง
เขาบอกว่าโชว์พี่มีชื่ออะไรนะ Golden Sparkle Runaway เหรอหรือ Runway ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
Runway ยังไงนะฮะในโชว์นี้มันเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็บอกได้เลยว่าโชว์นี้เนี่ยจะต้องมีความพิเศษแน่นอน สิ่งแรกเลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ทาง House of Walker ที่สามารถจัดให้สามนางมาอยู่บนแคทวอล์กเดียวกันได้ เพราะว่าไม่ได้เดินแคทวอล์กเดียวกันมานานมาก
ครับ
นะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยความพิเศษก็คือว่า จะมีการเดินแบบที่อย่างที่บอกไม่เคยเดินมาก่อนสำหรับพวกเราและในเมืองไทยเป็นครั้งแรกที่จัดการเดินแบบแบบนี้ด้วย
อืม รู้สึกไงบ้างครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทาง House of Walker ครับ
ก็ รู้สึกขอบคุณนะครับที่เห็นว่า Slot Machine match กับ Red Label
ครับ
จัดเต็มทั้งรูปรสกลิ่นเสียง
จะรอ อยู่เดินอยู่ตรงนี้ พร้อมจะแบ่งปันร้ายและดีและ ยังคงรักเธอ ยังเฝ้ารออยู่ เหมือนอย่า เคย ยังคงรักเธอ ยังเฝ้ารอ อยู่ อย่าง เพียงเธอ เอื้อมมา สวัสดีครับทุกคนชูมือขึ้นมาพร้อมกัน สวยงามมาก ขอต้อนรับเข้าสู่ House of Walker วันที่ฝืนลืมตาเมื่อคิดเดียวดายวันที่เหงาทำลายกัดกินทุกอย่างวันที่ความรักของเธอ สูญเปล่า พร้อมจะรออย่างเดิมอยู่ตรงนั้น พร้อมจะแบ่งปันร้ายและดีและ ยังคงรักเธอ ยังเฝ้ารออยู่ อย่างเคย พร้อมจะรออย่างเดิมอยู่ตรงนั้นพร้อมจะแบ่งปันร้ายและดีและ ชูมือขึ้นมา Hey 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 Hey.
ทราบมานะฮะว่าเราจะมี performance ที่เรียกว่า Smoke Art Performance มันคืออะไรครับท็อปครับ
ครับ เป็นโชว์ที่ทุกๆคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
เราก็เลยคุยกันเรื่องประสบการณ์ แล้วก็ความฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่งฮะ
ครับ ครับ
ที่มีความฝันมากมายหลายอย่างเลย อยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่อยากจะเป็นนั่นจนถึงเขาวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำตามความฝันของเขาก็ตาม แต่ว่าเขายังคงมุ่งมั่นที่จะทำตามหน้าที่ของเขา และเขายังคงเดินต่อไปและยังคงฝันต่อไป
ครับ
Keep walking.
หนึ่งพระเอกสุดหล่อของเก๋นะคุณเอสุรพันธ์เองนะคะเจ้าของมิวส์ด้วยนี่เรียกว่ามิวส์ก็นำเมนูเด็ดๆมาของเราด้วย
แต่มิวจะเป็นผับอยู่ข้างล่างครับแต่ว่าเรามาครั้งนี้ในนามของร้าน
ครับผม
Roof Highway
รู้ไทยเอาเว
Roof จะอยู่ข้างบนมิวบนชั้น 3 ครับ
เห็นไหมดิฉันบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นแบบว่าผันตัวเป็นนักธุรกิจหนุ่มซะแล้ว
ครับ
บรรยากาศภายในงานวันนี้เนี่ยคุณเอประทับใจอะไรบ้าง
ก็สุดยอดเลยครับสำหรับ Johnnie Walker ก็คือทุกอย่างเขาทำแบบ สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ความพร้อมทุกอย่าง แล้วก็เพื่อจะเชื่อมต่อไปในเดือนที่เหลือทั้งหมดของเดือนธันวาคมเนี่ยครับ
ครับผมและที่เขาเลือกแบบว่าร้าน Roof Highway ของคุณเอล่ะคะรู้สึกยังไง
โอ้โหรู้สึกแบบ มีความภาคภูมิใจมากเพราะอีก 3 ร้านก็คือร้านดีๆทั้งนั้นเลยแล้วเราก็ดีใจที่เราเป็นหนึ่งใน 4ของแบบร้านเจ๋งๆแบบในรอบกรุงเทพครับ
สี่ ขอบคุณคุณเอค่ะขอบคุณค่ะ บอกเราเท่านี้นะหลากหลายอารมณ์มากๆแล้วแน่นอนค่ะตอนนี้ปิดท้ายกันด้วยคอนเสิร์ตสุดยอดเลยกับ Big Ass แล้วก็ N String นั่นเอง ไปชมกันเลยค่ะกับ House of Walker Concert ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะความสุดยอดพิเศษของ House of Walker หรือว่าคฤหาสน์หรูกลางใจกรุงเทพมหานครแบบนี้เรียกว่า Party of the Year กันเลยทีเดียวละค่ะ เต็มอิ่มจุใจแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ต้องบอกนะคะว่าถ้าใครที่พลาดเนี่ยเสียดายเนี่ยติดตามภาพบรรยากาศจากรายการตะลุยปาร์ตี้ของเราได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณจอห์นนี่วอลเกอร์มากๆนะคะที่เชิญเก๋แล้วก็ตะลุยปาร์ตี้มา Exclusive Review กับ House of Walker ในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ และเก๋ต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเก๋ในวันนี้ค่ะกับ Sunshine นั่นเองค่ะ แล้วก็สร้อยเครื่องประดับสวยๆจากอัญชวิกาพบเก๋และรายการตะลุยปาร์ตี้ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้เก๋ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ